พระเจ้าอยู่หัวเสียภาษีปีละ สามพัน กว่าล้านนะคะ เข้าใจให้ถูกก็ดูตามในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทีมลุงพลทำงานไวมาก
ทุกวันนี้สังคมแตกแยกสังคมเชื่อไปแล้วว่าพระมหากษัตริย์ของเราไม่ได้เสียภาษีซึ่งทุกปีพระองค์มีการเสียภาษีนะครับ สามพัน กว่าล้านต่อปีนะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือพระพยอมถามว่าเทวดาเหรอก็เรื่องปฏิรูปนะครับเรื่องปฏิรูปเนี่ยเขาบอกว่าทำไมปฏิรูปไม่ได้ทำไมจะแก้ไขไม่ได้เขาไม่ได้ยกเลิกพระพยอมใครเอาไม้มาจ่อปากเขาพูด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 นะครับท่านได้ฟังมั่งหรือไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญตีความมาแล้วการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์คือการล้มล้างการปกครองมาตราสี่สิบเก้าที่พระพยอมพูดมาทั้งหมดนะครับเรื่องความคิดเห็นแตกแตกต่างทางการเมืองนะครับเราไม่เคยสนใจเพราะพระพยอมเป็นเสื้อแดงมาตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้วนะครับมารุ่นนี้พระพยอมเป็นสีส้มบังอาจเอานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเปรียบเทียบกับอดีตพระมหากษัตริย์ของของคนไทยนะครับลองไปถามพระพยอมที่ว่าท่านบังอาจหรือไม่นะครับยังมีเยอะแยะความผิดของพระพยอมนะครับวันนี้เรามาที่เจ้าคณะจังหวัด